สวัสดีครับ ร้าน SK Shop นะครับ วันนี้ผมมี Regulator ปรับในแบบเรียงแหวนนะครับ สินค้าล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ มีด้วยกัน สาม สีเลยนะครับ สีแดง สีดำ สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้นะครับ เล็กขาออกอยู่ที่ พันแปดร้อย พี เอส ไอ นะครับ นี่นะครับ อ่า จะเป็นเล็กขาออกนะครับ เรียงแหวนมาจากโรงงานเลยนะครับ พันแปดร้อย พี เอส ไอ นะครับ เกลียวใส่ถังนะครับ เกลียว เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เกลียวขาออกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเกลียว จี หนึ่งทับสองขีดสิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกจนะครับ เกจวัดลมในถังนะครับ เกจจะเป็นคูณ หนึ่งพัน นะครับ เลขหนึ่งคือ หนึ่งพัน นะครับ เลขสองคือ สองพัน เลขสามคือ สามพัน นะครับ บางท่านมือใหม่อาจจะสับสนนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ นี่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นควิกเติมลมนะครับ ขนาดเกลียว เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นควิกวันเวย์นะครับ มีหมวกกันฝุ่นแถมไปให้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เล็กตัวนี้นะครับ รับแรงดันได้ สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อ QUPB นะครับ เล็กตัวนี้นะครับ ผมนำมาขายประจำอยู่นะครับ เขาจะใช้งานดีนะครับ ตัวนี้นะครับ จ่ายลมไวนิ่งเสถียรดีนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นตัว safety กันระเบิดนะครับ อ่า ฝั่งลมในถังก็จะเป็นตัว เจ็ดจุดห้า เค นะครับ เป็นตัวลมขาออกอยู่ที่ สาม เค นะครับ ถ้าลมเกินนะครับ แผ่น safety ด้านในจะทำงานนะครับ เขาจะแตกออกนะครับ แผ่นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ระบายลมออกมานะครับ กันถังระเบิดนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นเข็มเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดไปให้นะครับ ตอนตอนส่งไปนะครับ ถ้าเราไม่ถอดแกนตัวนี้ออกนะครับ ลมมันก็จะไม่จ่ายออกไปนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวน็อตตัวหนอนนะครับ สองตัวเพื่อจะหมุนมาดูชุดลูกสูบด้านในนะครับเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ชุดลูกสูบด้านในก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นลูกสูบแล้วก็แหวนนะครับ เรียงมาจากโรงงานนะครับ แบบนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ นะครับ ชุดลูกสูบชุดนี้นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆ ทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับ ชุดลูกสูบพร้อมแหวนนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ชุดนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีสามสีนะครับ ตัวเล็กนะครับ น้ำเงินนะครับ สีแดงนะครับ อ่า แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ก็ราคานะครับเพื่อนๆ ราคาอยู่ที่ชุดละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ มีชุดซ่อมนะครับ แถมไปให้หนึ่งชุดนะครับ ชุดซ่อมเล็กแบบตรงรุ่นนะครับ หนึ่งชุดแถมให้นะครับ ปัจแจนะครับสำหรับถอดนะครับเพื่อนๆ สำหรับถอดตัวเข้าไปดูตัวชุดลูกสูบด้านในนะครับ นี่นะครับ แถมไปให้หนึ่งอันนะครับเพื่อนๆ ประแจหนึ่งอันนะครับ แล้วผมมีตัวแหวนเพิ่มแรงดันด้วยนะครับ ผมแถมให้เลยนะครับ แหวนตัวนี้จะเป็นแหวนบางนะครับ เพิ่มแรงดันอยู่ที่ สองร้อย พี เอส ไอ นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากแรงกว่าเดิมนะครับ อยากดันออกที่ สองพัน นะครับ ก็ใส่แหวนบางตัวนี้เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆ วิธีใส่ก็ง่ายๆนะครับ ถอดเจอลูกสูบด้านในนะครับ วางแหวนบางไปบนสุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า เล็กขาออกของท่านจาก หนึ่งพันแปดร้อย ก็จะดันขึ้นไปที่ สองพัน แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ผมมีแถมไปให้นะครับ หนึ่งวงนะครับ เพื่อนๆ อ่า ก็ทั้งเซตเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆ ก็จะมีตัวเล็กหนึ่งตัวนะครับ แหวนซิมนะครับ แหวนเพิ่มแรงดันนะครับ หนึ่งแผ่นนะครับ ชุดซ่อมเล็กหนึ่งชุดนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ อ่า ตัวประแจสำหรับถอดนะครับ หนึ่งอันนะครับ เพื่อนๆ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นชุดลูกสูบชุดนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆ ของใหม่ทุกชิ้นนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ดูตัวปิดลมนะครับ เนียนๆนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็มีตัวฝาเทสเล็กด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากทุ่นแรงนะครับ ไม่ต้องอัดลมใส่ถังนะครับ เวลาเราถอดโมถอดซ่อมนะครับ เพื่อนๆ ใช้ฝาตัวนี้นะครับ ทุ่นแรงนะครับ เพื่อนๆ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวฝาเทสเล็กนะครับ เกลียว เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า พอดีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ฝาตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี้เลยนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักไลน์หาผมได้นะครับ นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ แอท พี ซี พี สมคิดนะครับ ใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ